ทุกคนครับ ทุกคนเป็นปัญหาเหมือนกันไหม ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะมีการฟาร์ม ruby แบบออฟไลน์ใช่ไหมล่ะ แต่การฟาร์มด่านเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟาร์มด่านอ่าฝันร้ายใช่ไหมล่ะ กว่าเราจะกระดึบไปฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งขีดสองขีดสามโอ้โห ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ไป drop ดีๆเนี่ยควรที่จะไป สิบเอ็ด แล้วบางคนเนี่ยสิบเอ็ด ก็ยังไม่พออยากจะไปเพิ่มเติมอีก ยิ่งด่านสูงมันก็ยิ่งได้เยอะใช่ไหมล่ะ แต่มันติดปัญหาเหมือนกันใช่ไหม ก็คือมอนในด่านฝันร้ายเนี่ยมันโคตรที่จะถึก เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้เป็นทีมเดทใช่ไหมล่ะ ทีมเดทเนี่ยใช้เวลาในการที่ลุ้นดวงนะครับผมว่ามันจะติดหรือไม่ติด แต่ความถึกของทีมอ่ะมันสามารถยืนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการติดเดททั้งหมดใส่ศัตรู อันนี้เราก็สบายใจได้นะครับผม แต่สิ่งที่ตามมาคืออะไร ก็คือมันใช้เวลาในการเล่นโคตรที่จะเยอะครับ ถ้าเกิดว่าติดเดทช้าหน่อยเดี๋ยวมี ห้า นาที สิบ นาที คุณคิดดูว่า หนึ่ง บทการที่เราจะไปจากหนึ่งขีดหนึ่งใช่ไหมไปหนึ่งขีดสองโอ้โหต้องผ่าน สามสิบ ด่าน ใช้เวลาเท่าไหร่ แทนที่เราจะเอาเวลาไปไถ TikTok ผมจำได้เลยนะ ขนาดผมเป็น พี ซี ยังรู้สึกเอียนเลยครับ เล่นตั้งแต่เช้าตรู่นะครับผม แล้วก็ไปยันเย็นเลย โอ้โห กว่าจะกระดึบมาถึงด่านที่ สิบเอ็ด ได้ ไม่ใช่ว่าด่านมันผ่านยากมันผ่านไม่ได้ มันผ่านได้ แต่มันใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างเยอะ และคิดดูคนที่ใช้มือถืออ่ะ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลย โคตรสยอง ต้องปล่อยแบบเปิดจอมือถือทิ้งไว้ตลอดเวลา มันมีระบบแบบว่าผ่านด่านปุ๊บ แล้วมันก็จะไปต่อให้ใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่สามารถกดออกจากเกมได้ ดังนั้นเราจะต้องเฝ้าจอเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นใครที่เป็นปัญหานี้อยู่เนี่ย ผมจะจูงมือท่านผู้ชมไปรู้จักกับแอปหนึ่งครับ นั่นก็คือ VSPhone VSPhone คืออะไร เป็นผู้ให้บริการคลาวด์เกมมือถือ หรือจะอธิบายแบบลึกๆก็คือเหมือนเราเนี่ยไปเช่ามือถือของคนอื่นนั่นแหละนะครับผม เช่ามือถือแล้วเครื่องนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการแชร์จอมาให้เรา เราก็สามารถควบคุมแล้วแต่ท่านผู้ชมนะ มี พี ซี นะครับผมก็สามารถควบคุมบน พี ซี ได้ มีมือถือก็ควบคุมบนมือถือของเราได้นะครับผม เอาแล้วมันแบบต่างจากการที่เราเนี่ยเล่นปกติยังไง ต่างสิครับหนึ่งเลยมันไม่ได้กินแรมกินเครื่องของคุณ และต่อให้คุณเนี่ยจะปัดออกจากแอปทางด้านของ VSPhone แล้วเนี่ยทางด้านของเครื่องไอตัวที่เราเช่ามันก็ยังมีการทำงานอยู่ทุกคน get ไหมเราจะไปดู TikTok อ่าพอผ่านไปสัก สามสิบสี่สิบ นาที เรากดเข้ามาดูมันไปถึงไหนแล้วมันก็สามารถเหมือนฟาร์มออฟไลน์ได้อะดังนั้นมันไม่ใช่มือถือของเรา เราเช่ามือถือของคนอื่นมาใช้งานนะครับผมดังนั้นเครื่องของคุณเนี่ยก็จะไม่ได้รับภาระในเรื่องของการที่เราจะต้องมาผ่านในแต่ละด่านแต่ละด่านใช่ไหมล่ะดังนั้นเราไปเช่าทางด้านของ VSPhone จะดีกว่านะครับผมและบางคนเนี่ยที่ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหลักการการทำงานของ VSPhone เนี่ยมันทำงานยังไง เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกครับให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ทุกคนก็สามารถล็อกอินผ่านทาง Facebook นะครับผมหรือว่าล็อกอินผ่านทาง Google ก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะสมัครการใช้งาน VSPhone นั่นเองส่วนตัวผมจะล็อกอินด้วยบัญชีที่ผมมีอยู่กันแล้วกันนะครับผมจากนั้นเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเราสามารถใช้งานผ่านทางเว็บก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะสะดวกเพิ่มเติมก็สามารถกดเข้าไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้ครับดาวน์โหลดเป็น Android เอ พี เค นะครับผมหรือว่าจะไปดาวน์โหลดผ่านทาง Google Play Store ก็ได้ ดาวน์โหลดผ่านทาง Windows ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น Mac หรือว่าจะเป็น Linux ก็สามารถดาวน์โหลดได้เนาะส่วนตัวผมเนี่ยดาวน์โหลดติดเครื่องไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะนี่ VSPhone ตัวนี้พอเราเข้ามาในแอปแล้วใช่ไหมเวลาเราเช่ามือถือนะครับผมหรือว่าทดลองที่ทุกคนได้มาเนี่ยมันก็จะเป็นมือถือแบบนี้ขออนุญาตกดออกก่อนกันแล้วกันนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกมเนาะคุณก็จะเห็นได้เลยว่าผมเป็น พี ซี แล้วก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมจำลอง Android อะไรด้วยนะครับผมแต่มันคือการแชร์จอจากมือถือเครื่องที่เขาให้บริการอยู่นะอ่ะถ้าเกิดว่าเราเช่ามาแบบนี้เราก็สามารถใช้งานได้กับเหมือนมือถือของเราปกติเลยขั้นตอนแรกนะครับผมเวลาเราเช่ามาแล้วใช่ไหมอ่ะเราก็ไปที่ตั้งค่าก่อนเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาไทยเนาะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับผมตรงนี้นะครับผมระบบครับผมแล้วก็ภาษาและข้อมูลถ้าเกิดว่าใครยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็ดูตามนะครับผมกดไปที่รูปโลกตรงนี้นะปึ๊บจากนั้นนะครับผมกดไปที่ภาษาครับผมภาษาอังกฤษมันก็จะเขียนว่า language นั่นแหละกดเพิ่มภาษานะครับผมแล้วก็หาเป็นภาษาไทย T H A I พิมพ์หาเลยนะครับผมจากนั้นเราได้ภาษาไทยมาแล้วกดเลื่อนขึ้นด้านบนสุดมันก็จะกลายเป็นภาษาไทยให้แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเต็มหน้าจอกันแล้วกันนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็จะควบคุมมือถือเครื่องนี้นะครับผมเพื่อที่จะไปดาวน์โหลดแอปเกมนะครับผมที่ชื่อว่า เจ็ดเค นั่นเองนะครับผมที่เราจะเอามารีวิวเนาะส่วนสำหรับใครที่อยากจะเอาไปใช้งานกับพวกแอปอื่นเกมอื่นก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยเป็นการเช่ามือถือเนาะไม่จำเป็นจะต้องมาเล่น เจ็ดเค แบบผมก็ได้ จากนั้นดาวน์โหลดเกมแล้วก็ล็อกอินให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาสาธิตครับว่าความสะดวกสบายของ VSPhone เนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง เอาล่ะพอเราล็อกอินแล้วก็เข้าเกมมาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม อย่างเช่นนะ เออ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลย ถ้าเกิดว่าใครติดตามผมมาเนี่ยจะรู้ว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหม ผมก็นั่งบนรถนะครับผมแล้วมันเป็นตอนกลางคืน แล้ว arena เนี่ยก็อยากจะตีครับ และสิ่งที่ arena เขาให้มาเนี่ยมันยังแบบกดออฟไลน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีการติ๊กให้เราเริ่มใหม่ใช่ไหม เราก็ต้องเปิดจอทิ้งไว้แบบนั้น แต่ว่าเมื่อเราเนี่ยใช้ผ่านทาง VSPhone ด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่มือถือเราใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่ดูจอเฉยๆ เราควบคุมปุ๊บพอเริ่มการต่อสู้แล้วทำยังไงปิดแม่งไปเลยครับผมปิดจอปล่อยเห็นไหมมันก็จะมีการฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยเฮ้ยทำไมมันรู้สึกกระตุกจังจริงๆมันไม่ใช่การกระตุกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่ภาพกิฟต์นะครับผมให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีการไปถึงตรงไหนตรงไหนแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากกดเข้าไปดูเราก็กดเข้าไปได้ตลอดเวลาครับผมเพราะว่ามือถือเครื่องนี้เนี่ยมันมีการแชร์จอตลอดเวลานั่นเองครับผมเห็นไหมโค้ดที่จะง่ายนะจากที่ว่า พี พี Arena เนี่ยของเราไม่มีการแบบอ่า พี พี แบบออฟไลน์ใช่ไหมล่ะเราก็ใช้วิธีนี้โคตรที่จะสบายนะครับผมอันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับผมมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นมั้งแต่ว่าไอ้ที่ผมพูดก่อนหน้านี้เป็นหัวข้อหลักใช่ไหมล่ะก็คือเราจะไปฟาร์มด่านแบบยังไงให้เราแบบไม่ต้องเปิดจอตลอดเวลานั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้ พี พี มันจบก่อนกันละกันเนาะส่วนมือถือเครื่องมือตรงนี้นะครับผมมันก็มีเยอะเนาะถ้าเกิดว่าใครเช่าหลายๆจอ ต้องการที่จะรีไอดีอันนี้ก็สามารถทำได้นะ เหมือนกับโปรแกรมตัวเรา Android ที่เราจะต้องใช้คอมเลย แต่ตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้คอมครับ คุณเช่ามือถือมาเยอะๆนะครับผม จากนั้นคุณก็ทำการกดเชื่อมหน้าจอนะครับผม อ่ะ กดเชื่อมหน้าจอกดตรงไหน ดำเนินการแบบ sync นะครับผม สมมติว่าเราเช่ามา หนึ่ง เครื่อง สอง เครื่อง สาม เครื่อง อ่ะ มันก็จะมีตรงนี้ กด sync แล้วเราก็เล่นมือถือจอเดียว ทั้งๆที่เราแบบใช้มือถืออะทุกคน แต่ว่าเฮ้ยเราเหมือนแบบประสบการณ์เราเล่นโปรแกรมจำลอง Android เลย เราใช้แบบหลายๆจอคล้ายกันไหมโคตรที่จะคล้ายนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกดออกไปกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะเสียเวลามันเริ่มทันทีไง <laughs> ทีนี้เราจะมาไฮไลท์หลักของเราเลยใช่ไหมกดเข้าไปที่ตั้งค่าครับ ผมก็จะไปที่ very low นะครับผมเพื่อปรับภาพให้ต่ำเนาะยังไงเราก็ไม่ได้มาเล่นจอ ผมอยากจะประหยัดทรัพยากรเครื่องนี้ ถึงแม้ว่าไม่ใช่เครื่องเราเนี่ยผมก็ไม่อยากให้แบบเออมันมีอาการเด้งหรืออะไร หรือทุกคนอยากจะเปิดแบบภาพสวย แต่ว่าเราจะเปิดไปทำไมล่ะในเมื่อเราไม่ได้มาดูจอเนาะเราต้องการแค่มา auto ทิ้งไว้เฉยๆกดเข้าไปที่ด่านครับผมจัดทีมให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยบางทีมเนี่ยอาจจะมีทางด้านของเดทนะอ่ะเดทอยู่ห้องล่างนะครับผมก็ถูกกันแหละเอาเดทไว้ห้องแรกนะครับผมแล้วก็ทีมที่สองนะครับผมก็จะใช้เป็นทีมเมคีสบายๆครับกดเข้าไปหนึ่งทีกดเข้าไปเริ่มจากนั้นทำอะไรปิดไปได้เลยครับเราไปหานั่งไถ TikTok หาทำนู่นทำนี่หรือคุณเนี่ยจะกดฟาร์มแบบนี้ไว้ทั้งคืนก็ได้ถ้าเกิดว่ามีการผ่านยากอะไรขนาดนั้นเนาะเห็นไหมเครื่องของคุณเนี่ยก็จะมีการทำงานดังนี้เลยนี่แหละครับข้อดีของ VSPhone รู้ประโยชน์ของ VSPhone เนี่ยมามากพอแล้วต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าแล้วก็วิธีการซื้อกันดีกว่านะครับผมซึ่งระบบการตั้งค่าที่จำเป็นเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้ามาที่สามขีดกดเข้าไปที่ตั้งค่านั่นเองครับตรงนี้มันจะมีคุณภาพหน้าจอของคลาวให้ก็ด้วยความที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าไอ้เครื่องที่เราเช่ามาเนี่ยเขามีการแชร์จอมาให้เราซึ่งเขาแชร์จอมาแล้วเราก็ต้องดูเป็นภาพใช่ไหมล่ะดูเป็นภาพวิดีโอเนี่ยเราจะเลือกแบบไหนอย่างเช่นอ่ะความคมชัดสูงลื่นไหลลื่นไหลก็ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยใครที่สมัครเน็ตเอ่อใช้เป็นเน็ตมือถือเนี่ยอาจจะใช้เป็นลื่นไหลก็ได้นะครับผมส่วนสำหรับใครที่มีเน็ตบ้านนะครับผมเน็ตแรงๆเราก็ใช้ความคมชัดสูงไปเลยตรงนี้แหละก็คือส่วนที่สำคัญมากที่สุดส่วนอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าขนาดหน้าจอนะครับผมอ่ะก็ปรับไปเลยส่วนตัวของผมก็จะเลือกเป็นประมาณนี้นะครับผมในการตั้งค่าสามารถตั้งตามผมได้เลยนะแล้วก็ต่อไปครับเรามาดูกันที่เครื่องตัวนี้กันดีกว่าเครื่องตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถแยกเป็นกลุ่มได้ถ้าเกิดว่าเราเช่าหลายๆเครื่องอันนี้ก็ข้ามไปกันแล้วกันนะครับผมเปลี่ยนชื่อบอกนะครับผมว่าไอชื่อเครื่องนี้เนี่ยมันคือชื่อเครื่องอะไรเราจะตั้งไว้อย่างเช่นเอ่อเครื่องนี้เราเอาไว้เล่นเกม Seven Knights โดยเฉพาะใช่ไหมเราก็ตั้งเป็น เจ็ด เค อะไรก็ได้และด้วยความที่ว่าเครื่องนี้เนี่ยมันมีการเปิดการทำงานตลอดเวลาใช่ไหมล่ะเราสามารถกด restart ได้นะครับผมเพื่อที่จะมีการเปิดปิดเครื่องใหม่เหมือนกับมือถือปกติเลยอัปเดตระบบแก้ไข proxy เราไม่ต้องไปยุ่งครับผมเขตเวลาเราก็ไม่ต้องไปยุ่งแก้ไขเครื่องเสมือนไม่ต้องไปทำอะไรเลยตรงนี้จะมีอยู่ก็คือการต่ออายุนั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะได้เครื่องเดิมเราจำเป็นจะต้องต่ออายุเครื่องนี้นะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเช่ามือถือใหม่คุณก็ได้เป็นเครื่องใหม่มาเลยไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต่ออายุเครื่องนี้คุณก็จะได้ใช้เครื่องเดิมต่อนั่นเองประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่ซื้อกันดีกว่านะครับผมตรงนี้แหละก็คือการซื้อเช่ามือถือแหละการซื้อเช่ามือถือนะครับผมเขาก็จะมีบอกเลย Android นะครับผมเป็น Android เวอร์ชันอะไรเขาบอกไว้ก่อนนะว่าเลือกอะไรดีที่สุดซึ่งตัวที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็น Android สิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมแต่สิ่งที่จะต่างก็คือ Android สิบ Android สิบ เนี่ยมันจะเป็น Android เวอร์ชันเก่าใช่ไหมล่ะก็เหมือนกับโปรแกรมจำลอง Android นั่นแหละซึ่งเราจะทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่าไม่ว่าจะเป็นการลง mod อ่ะใครที่เช่ามือถือเพื่อไปเล่นเกมลง mod อย่างเช่นเกม Seven Knights ลง mod ภาษาไทยใครเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์อ่าเกาหลีนะครับผมหรือว่าใครที่เล่น จี ที เอ อยากจะลง mod ก็ใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบ มันจะได้ปัญหาน้อยกว่าเนาะซึ่ง Android สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็สามารถทำได้แหละนะครับผมแต่มันก็จะมีวิธีที่ยุ่งยากกว่า Android สิบ นั่นเองนะเอาล่ะและก็ต่อไปครับรุ่นอุปกรณ์เราจะเลือกเป็นอะไรคราวที่กำหนดเองนะครับผมเป็นเกมเลยหรือเปล่าหรือว่าเราจะเอาเป็นมาตรฐานนะครับผมมาตรฐานก็จะมีแบบ วี ไอ พี เขาก็จะบอกตรงนี้เลยเป็นแปด core แรมนะครับผมจะเป็นห้าจิกที่เก็บข้อมูลที่เราจะสามารถโหลดเกมได้ไม่ใช่เครื่องเรานะครับผมแต่จะเป็นเครื่องที่เราเช่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ สามสิบสองจิก ซี พี ยู ประสิทธิภาพสูงนะครับผมอะไรต่างๆนานาเนาะซึ่งก็ดูดังนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าเป็นเกม Roblox เราอยากจะไปฟาร์ม auto ก็ใช้เป็นตัวต่ำสุดก็ได้นะครับผมแต่อยากขยับมาหน่อยก็จะเป็นแรมหกจิกแล้วนะครับผมพื้นที่ สี่สิบสาม เอส วี ไอ พี นะครับผม ที่เก็บข้อมูลดูที่แรมกับแปด core แบบนี้นะครับผมส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นทางด้านของ เอ็กซ์ วี ไอ พี เพื่อเล่นเป็นทางด้านของเกม Seven Knights ยิ่งเกมที่มันมีการกินสเปคสูงผมแนะนำให้ทุกคนเช่าไปที่สูงๆก็ได้นะครับผมแบบนี้เรามาดูราคาเครื่องที่ผมเช่าเป็น เอ็กซ์ วี ไอ พี นะครับผมก็คือหนึ่งวันเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ใช่ไหมเราก็จะใส่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันนี้ทุกคนหาตามเว็บได้นะแปลงสกุลเงินดอลลาร์นะครับผมก็จะตกวันละ ยี่สิบสี่ บาทถ้าเกิดว่าเราอยากจะเช่าแค่วันเดียวเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้คุ้มเนี่ยผมแนะนำว่าเช่าเป็นเดือนหรือไม่ก็อาทิตย์ก็ได้นะครับผมเพราะว่าอาทิตย์ละสามดอลลาร์ใช่ไหมตกอยู่ที่เก้าสิบแปดบาทเห็นไหมว่ามันจะถูกกว่าหนึ่งวันนะครับผมแต่หนึ่งวันเนี่ยเราสามารถเช่าได้เอาเช่ามาแบบลองดูว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเหมาะกับเครื่องของเราหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เหมาะให้ทุกคนเนี่ยขยับไปเป็นเจ็ดวันหรือไม่ก็หนึ่งเดือนก็ได้อย่างเช่นหนึ่งเดือนเนี่ยสามสิบวันเจ็ดดอลลาร์ใช่ไหมอัพตีเป็นแปดดอลลาร์ดีกว่านะครับผมก็ราวๆประมาณสองร้อยกว่าๆนะครับผมสองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบนี่แหละอ่ะเจ็ดดอลลาร์เห็นไหมว่ามันจะประหยัดกว่าคุณแบบฟาร์มได้ทั้งเดือนนะครับผมและเครื่องนี้คือเห็นไหมมันก็ไปต่อเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูตอนแรกอยู่ด่านที่เท่าไหร่นะยี่สิบตอนนี้ไปคือยี่สิบสามแล้วเห็นไหมนี่แหละคือที่แบบเราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าจออ่ะทุกคนเราสามารถปิดได้แบบนี้ ชิลไหมแล้วแม่งก็ไม่ต้องไปหนักเครื่องเราไปหาดู TikTok เราไปเล่นเกมอื่นรอได้เลยจากการที่เราเนี่ยฟาร์มด่านนะครับผมเพื่อขยับไป สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เรื่อยๆแบบนี้โคตรที่จะชิลผมบอกได้เลยว่าตั้งแต่ผมใช้ VSPhone เนี่ยโคตรที่จะ happy นะครับผมแล้วก็เอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะติดปัญหาอยู่ใช้มือถือแล้วรู้สึกว่ามือถือร้อนมันต้องใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างเยอะลองใช้ดูนะครับผมเป็น VSPhone เนาะดังนั้นสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye เห็นไหมผ่านไปด่านที่ยี่สิบสี่แล้วชิวๆนะครับผมไปปิดหาเล่น TikTok หาเล่นเกมอื่นดีกว่าบ๊ายบาย